พิมพ์ทองค้าไม้สวัสดีค่ะ กับสวัสดีท่านเจ้าของบ้านทุกท่านเลยนะคะ ที่กำลังทำบ้านอยู่หรือกำลังสนใจอยากเปลี่ยนประตูนะคะ วันนี้เรามารีวิวนะคะ ตัวนี้เป็นงานรีวิวจริงจากหน้างานนะคะ ลักษณะนี้เราคือติดตั้งหน้างานนะคะ คือชุดนี้นะคะนำเสนอนะคะ เป็นงานประตูไม้สักนะคะ ใส่กระจกนิรภัย บานคู่กลางและช่องแสงข้างนะคะ กระจกนิรภัยนะคะ หลายคนสงสัยว่ากระจกนิรภัยคืออะไร ทุบไม่แตกเหรออะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ กระจกนิรภัยมันชื่อจริงๆ ก็คือกระจกสเตนกลาสนะคะ มีความหนา 20 มิลนะคะ เป็นความหนาพิเศษนะคะ ส่วนตรงกลางนะคะ จะเป็นรางทองเหลืองนะคะ ตกแต่งด้วยเจียปี จะมีสีทอง สีเขียว แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ มีความหลากหลายนะคะ ตัวนี้มันจะทำให้บ้านดูมีสีสันมีลวดลาย แล้วก็ดูเด่นสง่านะคะ เป็นสีสันให้กับบ้านนะคะ ในยุคสมัยนี้นะ เรามีทางเลือกหลากหลายในการตกแต่งบ้านนะคะ กลับมาที่งานประตูนะคะ เราใช้ไม้สักคุณภาพนะคะ ผ่านการอบแห้งนะคะ อบแห้งตามมาตรฐานนะ มาตรฐานโรงงานเลยนะ ตัวนี้เป็นไม้สักแก่นะคะ ไม้สักอายุ 30 ปีขึ้นไป หรือที่เรียกกันว่าไม้สักอปนะคะ ที่ย่อมาจากอุตสาหกรรมป่าไม้นะคะ ตัวนี้นะคะคุณภาพนะคะ ใช้งานได้ดีสำหรับประตูหน้าบ้านนะคะ อยากให้หลายๆคนนะคะ ที่กำลังสนใจงานประตูไม้ศึกษารายละเอียดกันสักนิดนึง ก่อนที่จะเข้าใจไม้แบบผิดๆนะคะ บางทีเราซื้อสินค้าด้วยราคาเป็นหลักนะคะ แล้วเราก็อาจจะได้อะไรที่มันตามราคานะคะ อันนี้เราพูดตามความจริงนะ คือคุณภาพตามราคาเป็นเรื่องจริงนะคะ คือเราเป็นโรงงานผลิตโดยตรงนะคะ จัดจำหน่ายและผลิตโดยตรงดูแลบริการนะคะ อยู่กับงานไม้มานานนะคะ เรื่องการบริการนะคะ เรามั่นใจว่าเราดูแลและบริการลูกค้าด้วยใจจริงนะคะ ท่านใดที่สนใจงานประตูนะคะ สามารถพูดคุยปรึกษากับเราได้ตลอดนะคะ ไม่มีปัญหานะคะ การดูแลหลังการขายนะคะ เราติดต่อได้ตลอดเพราะเรามีหน้าร้านจริงอยู่ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ช่องทางการติดต่อสอบถามนะคะ ลูกค้าสามารถเข้าไปรับชมผลงานได้ที่หน้าเพจ Facebook ของทางร้านนะคะ ประตูไม้สักพิมพ์ทองค้าไม้นะคะ และสามารถรับชมรีวิวติดตั้งนะคะ ได้ที่ช่องทาง YouTube พิมพ์ทองค้าไม้นะคะ พิมพ์ทองค้าไม้ยินดีให้บริการค่ะ